ครับผม สวัสดีครับ แล้วก็สวัสดีนะครับ พี่น้องชาว YouTube ทุกๆ ท่านครับ ครับ ก็ยินดีนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวพลคนสกลครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ก็อยากบ่นๆ ให้ฟังนะครับ ว่าบ่อนี้ก็ค่อนข้างจะทำงานลำบากนะครับ รถเราก็เก่านะครับ เร่งงานก็ไม่ขึ้นเลยนะครับ ฝนก็ตก สายแตกนะครับ ดินตรงนี้แข็งมากนะครับ สายแตก สายแตกสามครั้งนะครับ สามเส้นนะครับ ในบ่อนี้นะครับ แตกสามเส้นเลยนะครับ ของเจ้า EX 200-3 ก็ครั้งหนึ่งนะครับ ของเจ้าตูดสั้นนะครับ ตูดหม้อหุงข้าวนะครับ 200 SR นะครับ HK 200 SR ก็สองครั้งนะครับ ตัวนี้ แตกสองครั้งนะครับ เก็บงานก็ทุลักทุเลนะครับ เจ้าตูดสั้นก็ลงไปเก็บข้างล่างนะครับ เสร็จก็เป็นหน้าที่ของเจ้า EX นะครับ เก็บข้างบนนะครับ เพราะว่าเป็นแท็ก 80 นะครับ เดินเลนตรงนี้ก็ดีกว่าเจ้าตูดสั้นนะครับ ตูดสั้นเป็นแท็ก 60 นะครับ เดินมานี่ โอ้ จมมิดเลยครับ ขนาดเจ้าแท็ก 80 ก็ยังขนาดนั้นนะครับ ได้เปิดทางเดินไปเรื่อยๆ นะครับ เปิดทางเดินไปเรื่อยๆ เพราะว่าเดิมเราเปิดเberm ตรงนี้นะครับ ขุดเปิด berm ตรงนี้นะครับ เพื่อทำ slope guideline นะครับ เสร็จปุ๊บเราค่อยเดินดึง slope รีด slope อีกทีหนึ่งนะครับ ก็เลยค่อนข้างที่จะทุลักทุเลนะครับ ดินก็เละครับ เหมือนที่เห็นนะครับ นี่ครับ อย่างที่เห็นครับ โอ้โห น้ำยังขังครับ นี่ก็ฝนตกเพิ่งหยุดนะครับ เมื่อคืนนี้ทั้งคืนนะครับ วันนี้ฝนตก 5 วันติดๆ กันนะครับ ได้ทำงานวันหนึ่ง โอ้ ชั่วโมง 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงเก่งสุดนะครับ ได้ทำงาน สุดๆ จริงๆ ครับบ่อนี้ เจอฝนครับก็ต้องทำใจครับ มันเป็นเข้าหน้าฝนนะครับ เร่งงานก็ไม่ค่อยได้นะครับ ต้องรอจังหวะนะครับ ฝนหยุดเมื่อไหร่ เราก็เร่งเมื่อนั้นแหละครับ แทบไม่อยากจะเดินไปไหนเลยนะครับ ก็พยายามนะครับว่าจะให้เสร็จวันนี้นะครับ พยายามมา 3 วัน 4 วันนะครับ มันทำไม่ได้นะครับ ขุดไปแค่ชั่วโมงเดียวก็ฝนตก ก็ได้ถอยนะครับ ขุดขึ้นมาเหมือนเอาดินขึ้นมาใส่น้ำนะครับ เละหมดเลยครับ ขุดขึ้นมารถยังไม่ได้เหยียบยังไม่ได้เกลี่ยเลย ขุดปุ๊บตกปั๊บ ขุดปุ๊บตกปั๊บนะครับ โอ้โห นี่ก็เริ่มลงเม็ดอีกแล้วครับ เริ่มลงเม็ดอีกแล้ว ก็พยายามนะครับ อยากเสร็จนะครับ อยากเสร็จ อยากไปบ่อใหม่แล้วนะครับ อ่านไว้ว่าจะเสร็จตั้งหลายวัน โอ้โห เจอฝนเข้ามาอย่างนี้ก็เดินไม่ออกเลยครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับ พี่น้องชาว YouTube ทุกๆ ท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ คอยเป็นกำลังใจให้กับบ่าวพลคนสกลเรื่อยมานะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ช่วงนี้ก็เข้าสู่หน้าทำนาด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ทำนาก็ให้ทำนาสะดวกสบาย มีน้ำมีอะไรนะครับ เพราะว่าฝนก็เริ่มลงแล้วนะครับ โอ้โห มิดเท้าเลยครับ ฝนก็เริ่มลงเริ่มอะไรก็จะเริ่มมีน้ำมีอะไรทำนาแล้วนะครับ ครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับ ให้กับช่องบ่าวพลคนสกลกันด้วยนะครับ ครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็คงจะขอจบคลิปนะครับ ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ